สวัสดีครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้พบกับผมช่องมงคลชีวิตมีสิทธิ์กันทุกคน วันนี้ผมเอาพระองค์ประจำกายผมเลย สาม องค์เนี่ยเอามารีวิวฝากเพื่อนๆกัน ฝ่าแสงแดดอ่อนๆตอนเย็น อันนี้ผมพยายามเอียงมือนะฮะ เพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในท่าปกติ ก็คือถ้าเราถ้าเราตั้งฉากกับตัวเราเนี่ยเราจะไม่เห็นหน้าพระ อันนี้ผมพยายามเอียงเพื่อให้พระเนี่ยได้รับแสงหรือได้รับององศาที่ถูกต้องแล้วก็จะได้ดูมุมกล้องกันนะครับ ผมขออธิบาย หนึ่ง สอง และ สาม ตามลำดับนะครับเริ่มจากขวามือก่อน พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกนก ว่ากันว่ากุนี้เป็นกุวัดฤาษีครับ เป็นกุวัดฤาษีแล้วก็เนื้อหาเนี่ยจะดูง่ายสบายตาแต่หาองค์แท้ยาก ด้วยเหตุที่พระไม่มีรายละเอียดอะไรแล้วก็ แล้วก็ความแท้หรือ จุดเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายเนี่ย ว่ากันว่านะครับเซียนเขาก็บอกว่าคาเกนี้สามารถทำได้ง่าย แล้วก็ไอ้เรื่องผิวพรรณเนี่ยครับเพื่อนๆผิวผิวผิวพรรณเนี่ย คือเขาสามารถแต่งสีเผาเผาลอดทอดน้ำมันอะไรก็แล้วแต่กรรมวิธีของคนที่จะทำตรงนี้มานะครับแต่ผมขออธิบายพระผมอธิบายพระประจำกายผม โดยไม่สนกับสิ่งที่ผมยังไม่รู้หรือผมยังไม่พิสูจน์ไม่ได้ว่าแท้หรือไม่แท้แต่ผมจะอุปมาอุปไมยเอาเป็นองค์พระที่เป็นองค์นี้เป็นองค์แท้ไปเลย เข้าใจตรงกันไหมครับเพื่อนๆผมจะอุปมาเอาองค์นี้เป็นองค์แท้ไปเลย เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผมจะรีวิวพระองค์นี้ซุ้มกอกุวัดฤาษี พิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกระหนกนี่รีวิวแบบพระแท้และก็ในใจผมก็คิดว่าพระผมเป็นพระแท้เพราะฉะนั้นเรามาดูตรงนี้ครับเขาว่ากันว่า ทรวงอก ทรวงอกนี่จะล่ำสันแขนนี่จะเป็นมัดกล้ามถูกไหมครับถ้านั่ง ปลายเท้าฝั่งนี้จะเชิดนิดนึง บัวตรงนี้ไอ้พิมพ์นี้จะไม่มีบัวเล็บช้างครับ พิมพ์นี้จะไม่มีบัวเล็บช้างแล้วก็ แนวหรือกำไลข้อขา มือที่ผสานกันอันนี้อันนี้เป็นส่วนของพระแท้ทั้งหมด อันนี้เราต้องดูให้ขึ้นใจครับเพื่อนๆหน้าพระ ผิว ร่องรอยของความความเก่าธรรมชาติผุเก่าปีแตกแยก อ่าก็ว่ากันไปครับเพื่อนๆอ่าสวพระซุ้มกอเนี่ยประวัติการสร้างราวเจ็ดร้อยปีอ่า สร้างจากทุ่งเศรษฐีมีบันทึกไว้ในตำราชัดเจน มีกูไว้แล้วไม่จนอันนี้ผมก็เอามาเข้าชุดกับเบญจภาคีชุดเล็กของผมนะครับจะมีอีกสององค์ที่ผมยังไม่มีกรอบเรียบร้อยก็เลยยังไม่ได้เอามารีวิวฝากเพื่อนกันอันนี้เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกระหนก ทุกคลิปผมสำหรับองค์พระต่อหนึ่งองค์นี้ผมจะใช้เวลาราวๆสามนาทีครับเพื่อนๆก็ส่วนหนึ่งก็อธิบายองค์พระส่วนหนึ่งก็ ก็อธิบายพุทธคุณนั่นแหละครับ ต่อมาเราผมจะข้ามมาฝั่งซ้ายสุดเป็น สมเด็จนางพญาพิมพ์เข่าตรง อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เข่าตรงครับเพื่อนๆเขาแบ่งนางพญาเป็นสองหน้าสองพิมพ์เข้าใจคำเขาเข้าใจว่าหน้าที่ผมแบ่งนี้เป็นนางพญาพิมพ์หน้าเทวดาเขาดูยังไงหน้าเทวดาก็ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับเขาจะดูที่ชฎาแล้วก็ดูที่หมวกที่เป็นชฎา องค์นี้ ถ้าพิมพ์เข่าโค้งเนี่ยจะเป็นอะไรที่งดงามมาก เขาดูยังไงครับพิมพ์นี้เขาก็ดูแขนแขนทางด้าน ซ้ายหน้าซ้ายหน้าจอหรือแขนขวาพระเนี่ยครับ แขนขวาพระแขนนี้จะทิ้งลงมาอ่อนช้อยมาอย่างนี้แล้วถ้าเราพลิกใต้ฐานนี้เราจะเห็นว่าแขนเนี่ยจะลามไปจนถึงใต้ฐานเขาเรียกพิมพ์มือนี่จะจับหัวเข่าใต้ฐานแต่ถ้าพระองค์ไหนที่ที่มีแขนทิ้งมาอย่างนี้แล้วพอพลิกใต้ฐานไม่มีไม่มีนิ้วมือก็ อันนี้คะแนนก็จะตกนะครับผมไม่ได้ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับเฉพาะพิมพ์นี้นะครับเฉพาะคนอื่นก็ไปศึกษาเองว่าพิมพ์อื่นเขาควรจะเป็นยังไง ผมว่าพระผมองค์นี้มีความงดงามเหลือเชื่อ สาเหตุที่มีความงดงามเหลือเชื่อนี่มีอยู่แค่สองแบบครับแบบที่หนึ่งก็คือผมได้พระกุพระเก่าพระแท้ และก็ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาและเก็บรักษาดี ประเด็นที่สองครับพระ พระที่ผมได้มานี้เป็นพระเก๊เพิ่งทำมาใหม่ อันนี้ในใจผมผมก็ต้องตีผมพระเป็นพระแท้นะครับเพื่อนๆอ่าส่วนแต่ตีเป็นพระแท้ได้ยังไงก็ดูครับ อ่ามันมีจุดที่เราจะต้องตีเป็นพระแท้นะ เพื่อนๆอ่า ถ้ามองผ่านกล้อง เราจะเห็นหัวไหล่ด้านนี้ครับ หัวไหล่ด้านนี้ขององค์พระเนี่ยจะเผยให้เห็น เนื้อดิน ที่อยู่ด้านใน อันนี้ถ้าเราไปศึกษาดูจริงๆครับส่วนด้านหลังพระนี่สวยครับ งดงามแล้วก็มีรอยนิ้วมือด้วยแล้วก็ เอ่อมีมีมีทุกอย่างเท่าที่ที่พระนางพญาควรมี ก็มีคราบไข่ครับคราบไข่มีคราบ ไข่ เป็นธรรมชาติครับองค์นี้งดงามมากผมยอมรับว่างดงามมากแล้วก็ ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับมีเพียงสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งผมได้พระแท้และก็ไม่ได้มีการใช้งานแล้วพอดีผม ผมก็เลยเอามาเข้ากรอบให้ดูสวยงาม เพื่อนๆครับเเวลาที่เรามีพระแท้เนี่ยครับถ้าเรามานั่งจดจ้องว่าแท้ไม่แท้แท้ไม่แท้อยู่เนี่ยเออผมว่ามันจะเสียเวลาเลยล่ะครับเสียความศรัทธาไปเลย อ่าส่วนผมนะฮะอ่าอันนี้ ผม ผมอ่าผมมีความเชื่อในใจเลยว่าพระผมแท้ครับ อ่าเชื่อโดยสนิทใจ เอ่อถ้าเพื่อนๆคนไหนเอ่ออยากจะเอ่ออยากจะคอมเมนต์ทดสอบ วิชาความรู้ก็คอมเมนต์มานะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเผื่อผมหาที่มาที่ไปได้เดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็เอาทำตามเพื่อนๆได้ดู พระตรงกลางครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่พิมพ์หลวงวิจารณ์ ว่ากันว่าพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ดีหรือพิมพ์ที่สี่ เนื้อหาวันณะผิวมะกอกสุกครับอันนี้ทุกอย่างโอเคหมดถ้ามีสิบคะแนนองค์นี้จะมีอยู่ เจ็ดแปด คะแนนอย่างน้อย อซอกแขนหัวไหล่ มัดกล้าม เอ่อพิมพ์ฐานรองหัวเข่า เอ่อ ปลายขาปลายเท้า ฐานที่หนึ่งฐานที่สองฐานที่สาม เอ่อร่อง ตีบ คาบน้ำมันตังอิ้วมีมีผุพองผุผุโพง มี หนังปลากระเบนมีมวลสารหินหินซุ้มกอ มี ยุบย่นย่อกูเก่าแตกลานอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นเศษเเขาเรียกอะไรเอ่ยเนื้อหาที่พระ ที่พระเก๊ไม่มีก็คือว่าพระเก๊จะหาดูเนื้อหาตรงนี้ไม่มีครับ เนื้อหาแบบนี้ไม่มีในพระเก๊ หามือผมจะสั่นนิดนึงนะครับ มือผมจะสั่นนิดนึง อ่ะองศาก็ไม่ได้สินะ อ่าเนี่ยครับเนี่ยครับเออตรงนี้จะจะไม่มีในพระเก๊ครับตรงนี้ก็จะไม่มีในที่พระเก๊ ลักษณะการติดของพิมพ์ ผมพยายามจะให้ดู รูหู แต่ว่าอาสะท้อนแสง ด้านข้างครับ บัวหวายผาซีก พระที่มีเนื้อหา ที่มีที่มีเนื้อหาเป็นที่ยอมรับหรือว่าหรือหรือว่าเป็นเป็นที่ถูกตาถูกใจเซียนเนี่ยครับ หรือว่าถูกถูกถูกตาถูกใจเนี่ยจะต้องมีความงดงามด้วยนะครับไม่ใช่ว่า มีแต่ความเอ่อกุเก่าจนมีอะไรมาโปะจนมองไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรอันนั้นผมก็ว่าผิดทางนะครับในความคิดผม อ่าปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม ทำ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม อ่าณปัจจุบันนี้ผมมีพระเบญจภาคีครบห้าองค์แล้วครับแต่ผมรีวิวให้เพื่อนดูแค่สามองค์ก่อน ปลายคลิปแล้วสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ